การลงทุนทางด้านไอทีบางครั้งก็ประสบปัญหาในการใช้ budget ก้อนใหญ่ในครั้งเดียว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสภาพการเงินที่จะเข้าสู่ตลาดหรือ Go to Market ในธุรกิจหลัก และตลอดจนเมื่อมีการใช้งานแล้ว นอกเหนือจากนี้ในบางครั้งบริษัทอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอกับวิกฤตเศรษฐกิจที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว จนอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายบริษัทขาดสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจ อีกทั้งเมื่อมีความต้องการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของระบบ หลายครั้งเองก็จะต้องเสียเวลากับการพิจารณาต่างๆ เช่น รอการอนุมัตินาน 2-3 เดือนในการจัดซื้อฮาร์ดแวร์เพิ่มเติม เพื่อรองรับการใช้งานที่มากขึ้น ทำให้บริษัทไม่สามารถตอบสนองความต้องการทางการตลาดได้ทันท่วงที ทำให้ลูกค้ามองหาทางเลือกที่มีความยืดหยุ่นในการรองรับ Workload ที่สามารถปรับเปลี่ยนตามการเติบโตในธุรกิจลูกค้า ขณะเดียวกันในด้านการลงทุนควรเป็นไปตามความต้องการใช้งานหรือ Pay per use ซึ่ง Cloud เป็นโซลูชันที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการ พอมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่สามารถเข้ามารองรับ Workload ตามความต้องการ อีกด้านหนึ่งเมื่อมีเครื่องมือมากขึ้นที่ต้องดูแล บน On-Premise และ On Cloud อาจทำให้เกิดช่องโหว่ที่จะก่อให้เกิดอาชญากรรมข้อมูลได้โดยง่าย เพราะการดูแลความปลอดภัยมีไม่ทั่วถึง HPE Greenlake ช่วยท่านปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานระบบ IT แบบเดิมๆ เพื่อให้รองรับการใช้งานที่หลากหลายได้อย่างเหมาะสม ปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงปรับค่าใช้จ่ายให้มีความยืดหยุ่นด้วยคุณสมบัติ 6 ประการ 1. เป็นการลงทุนแบบค่าใช้จ่ายดำเนินงานหรือ OPEX ที่จ่ายเป็นรายเดือนตามการใช้งานจริง ซึ่งแตกต่างจากการลงทุนแบบเดิมที่เป็น CAPEX 2. ลูกค้าสามารถเริ่มต้นใช้บริการ HPE Greenlake ตามปริมาณความต้องการใช้งานปัจจุบันได้เลย โดยไม่ต้องลงทุนเกินความจำเป็นหรือ Over Provisioning และที่สำคัญมี Buffer Capacity สำรองให้กับลูกค้าในกรณีฉุกเฉิน เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับบริษัท 3. จ่ายตามการใช้งานจริง ใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้น โดยลูกค้าสามารถเข้าไปตรวจสอบการใช้งานได้ที่ HPE Greenlake Portal ได้ตลอดเวลา พร้อมทั้งมี report สรุปการใช้งานอย่างชัดเจน 4. ระบบ IT ตั้งอยู่ในไซต์งานลูกค้าหรือ On-Premise หรือผู้ให้บริการ Co-location ตั้งแต่เริ่มติดตั้งเครื่อง ลูกค้ามั่นใจเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลได้มากขึ้น ว่าข้อมูลจัดเก็บที่ไหน 5. มีเจ้าหน้าที่จาก HPE หรือที่เรียกว่า Account Support Manager หรือ ASM แบบส่วนตัว คอยช่วยให้คำแนะนำและปรึกษาการใช้งาน ซึ่งแตกต่างจากการให้บริการโดยทั่ว ๆ ไป รวมทั้งตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว โดย Greenlake มีระบบเก็บข้อมูลเพื่อประเมินผลโดยรวม และยังให้คำแนะนำว่าคุณใช้งานไปเท่าไหร่ ควรปรับ Resources อย่างไรให้เหมาะสม 6. รองรับการดูแลและ support ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ โดยครอบคลุมถึง Third Party ที่อยู่ภายใต้ HPE Greenlake ทำให้ลูกค้ามั่นใจในการใช้งานช่วยเหลือในลักษณะ Single Point of Contact ติดต่อฝ่ายการตลาดบริษัท Metro Connect Company Limited mktmcc@metroconnect.co.th 02-089-4508